ภารกิจพุ่งชนดาวเคราะห์น้อยของจีน สั่นสะเทือนวงการอวกาศอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน แท้จริงแล้ว การตั้งใจให้ยานอวกาศชนดาวเคราะห์น้อยไม่ได้มีเป้าหมายแค่เพื่อปกป้องโลกจากวัตถุอันตรายเท่านั้น แต่ยังเปิดทางสู่การค้นพบเบาะแสสำคัญเกี่ยวกับจุดเริ่มต้นของระบบสุริยะ และทรัพยากรล้ำค่าที่อาจซ่อนอยู่ในเศษหินอวกาศเหล่านั้น นักวิทยาศาสตร์อวกาศจากจีนชี้ว่าแม้ดาวเคราะห์น้อยจะเสี่ยงก่อภัยพิบัติบนโลก หากโคจรเบี่ยงเบนเข้ามาใกล้แต่ขณะเดียวกันพวกมันก็เก็บข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับการก่อตัวของวัตถุท้องฟ้าในยุคบุกเบิกเอาไว้นั่นหมายความว่าการปะทะนำร่องครั้งนี้จะกลายเป็นห้องทดลองธรรมชาติสำหรับศึกษาชั้นสสารบริสุทธิ์ที่เรียกว่า สารอินทรีย์ดั้งเดิม Primordial Material ซึ่งอยู่คู่กับระบบสุริยะตั้งแต่แรกเริ่ม และนี่คือส่วนที่คนส่วนใหญ่มักมองข้าม นอกจากมุมมองทางวิทยาศาสตร์ฝั่งเศรษฐศาสตร์ ก็ยิ่งน่าจับตาเพราะเศษหินอวกาศเหล่านี้เต็มไปด้วยแร่ธาตุหายากเช่นแพลตินัมไทเทเนียม หรือแม้แต่ธาตุที่หาไม่ได้บนโลกการนำทุนมนุษย์ และเทคโนโลยีไปพัฒนาการเพาะเมืองอวกาศ จึงเป็นวิสัยทัศน์ที่กำลังเติบโตทั่วโลก แต่จุดที่อาจก่อให้เกิดเรื่องขัดแย้งคือการใช้ภารกิจเชิงรับเป็นข้ออ้าง ในการแข่งกันแย่งชิงทรัพยากรอวกาศ ในอนาคต นี่คือฟันเฟืองสำคัญของสงครามทางเศรษฐกิจใหม่หรือไม่ สุดท้ายนี้เราขอเชิญคุณมาร่วมกดไลค์แชร์และแสดงความคิดเห็น คุณมองเห็นประโยชน์ทางวิทยาศาสตร์จากภารกิจนี้หรือไม่ คิดว่าการกระทำเชิงรับเช่นนี้จะปรับเกมอวกาศ ให้เป็นเวทีแข่งขันทรัพยากรอันดุเดือดหรือเปล่า อะไรคือจุดที่คุณยังข้องใจมากที่สุด เครดิต China Media Group CMG